สวัสดีค่ะพี่น้องที่รักค่ะ มื้อนี้ก็สิมาอ่อมกบเด้อพี่น้องเด้อ อ่อมกบนะคะ นี่ค่ะพี่น้องกบค่ะ สับเรียบร้อย มือก็ละทำความสะอาดเรียบร้อยนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ กบ แล้วก็มีผักก้านจอง มีบวบงู มีดอกแคพี่น้อง ต้นหอม แล้วก็มีใบมะกรูด มีใบนางรักนะคะ ที่ต้องใส่นะคะ ใส่อ่อมเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็นี่มี เครื่องสิโขลกใส่พี่น้อง ตะไคร้ หอมแดง กระเทียม พริกขี้หนูแห้ง แล้วก็พริกแดงสีสวย แล้วก็ข่าเด้อพี่น้องเด้อ ต้องปั่นรวมกันนะคะ ปั่นรวม อันนี้ก็ข้าวเบือค่ะพี่น้อง ข้าวเบือต้องเป็นสีนี้เด้อจ้ะเด้อ เกลือแล้วแต่คนชอบสิใส่ส่ำใดส่ำใดเนาะ เกลือนี่ยายก็เตรียมมาครึ่งช้อนโต๊ะค่ะเพื่อนๆ ที่ต้องใส่แกงอ่อมเนาะ มีผงนัว มีน้ำปลาค่ะพี่น้อง อันที่ขาดไม่ได้ต้องใส่นะคะ ปลาร้าค่ะเพื่อนๆ แล้วก็มาหั่นข่านะคะ หั่นข่า หั่นนำไปปั่นนะคะเพื่อนๆ ทำกบต้องใส่ข่าเพื่อนๆ มันเหม็นคาวเนาะ มันจะคาว หอมแดงเราแล้วแต่คนชอบนะว่าจะใส่ไอ้นี่ จะหั่นปั่นหรือว่าจะทุบใส่ แล้วแต่ผู้มักเนาะ ยายก็สิปั่นบวบๆ หน่อยใส่รวมกับพริก อาหารอีสานบ้านเฮาเครื่องเคียงหลายพี่น้อง แล้วก็ไปปั่นรวมกันนะคะเพื่อนๆ พริกนี้เราก็หั่นไปใส่ให้มันดูสวยงาม เวลาคนเข้าไปมันก็จะสวย อุ๊ย มีดบ่ค่อยคมพี่น้อง มีดไม่ค่อยคมนะคะ นี่ค่ะ ก็ได้แค่นี้ค่ะ ทีนี้เราก็เตรียมปั่นเครื่องกันนะคะ เราก็ใส่ปลาร้าก่อนนะคะเพื่อนๆ ปลาร้ายายจะใส่ทัพพีนิดๆนะ ก็พอค่ะ ใส่ปลาร้าทัพพีนิดๆ กรองออกค่ะเพื่อนๆ ใส่เกลือไปเลยนะคะ แล้วก็เอากบลงค่ะคุณโอ เอากบลงค่ะ กบลงแล้วก็เอาเครื่องปั่นลง ใส่ข้าวเบือลงไปนะคะเพื่อนๆ2 ช้อนโต๊ะพอค่ะ พอนะ2 ช้อนโต๊ะ เราก็ปิดฝาไว้ก่อนอย่าเพิ่งไปคนค่ะ มันจะคาวนะคะเพื่อนๆ เราก็ใส่น้ำปลานะคะเพื่อนๆ ใส่น้ำปลาลงไป น้ำปลาทัพพีหนึ่ง ปลาร้าทัพพีหนึ่งนะคะเพื่อนๆแล้วก็ เกลือครึ่งช้อน พอ เราก็ใส่ใบมะกรูดลงไปนะคะ ใบมะกรูดต้องใส่ของพวกนี้มันคาวเพื่อนๆก็ต้องใส่ แล้วก็ใส่ผัก ลง ผักใส่เยอะวันนี้ จะได้กินผักกันเยอะๆ แกงอ่อมต้องใส่ผักเยอะๆเพื่อนๆ ถึงอร่อยนะคะ แล้วก็คนค่ะเพื่อนๆ ส่วนมากยายทำกับข้าวจะมีแต่ผัก ผักเยอะกว่าเนื้อสัตว์นะคะ เป็นคนที่ชอบผักมาก ได้ที่แล้วเพื่อนๆ อ่อมกบซิมเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ชิมนิดหนึ่งนะคะ รสชาติดีมากเพื่อนๆ ไม่เค็ม ไม่เผ็ดเกินไปนะคะเพื่อนๆ อร่อยค่ะ เราก็ใส่ใบนางรักลงไปนะคะ จะได้หอมๆเนาะ หอมข้าวเบือ หอมมันน้ำกัน แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ อ่อมกบใส่ก้านจองพี่น้อง ใส่บวบงูนะคะ ใส่ข้าวเบือหอมๆเนาะ ลองทำนะคะ ใครมีเวลาก็ทำนะคะ ใครว่างก็ทำค่ะ ไม่ว่างก็ซื้อตามอัธยาศัยนะคะ